ครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ FC แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวย ที่กำลังติดตามอยู่ทุกท่านนะครับ <coughs> วันนี้ก็เป็นวันที่ฟ้าครึ้มแล้วครับผม ฟ้าครึ้มฟ้าร้องเหมือนฝนจะตก อากาศกลางวันก็ร้อนทั้งวันนะครับผม ร้อนจัดนะฮะ สำหรับวัวก็เล็มหญ้าไปตรงนี้แล้วครับ <coughs> ปู่เยี่ยมไม่เสียเวลานะครับ เชิญ FC แฟนช่องมาพบกับสูตรง่ายๆ ของเสี่ยปรีดาแล้วครับ ตั้งที่เลขวิ่งไปเลยนะครับผม เรามาชมงวดนี้กันนะครับ วันที่ 16 มีนาคม 2565 ว่าเลขเสี่ยปรีดาจะมาตามนัดไหมนะครับผม จะเหมือนงวดที่แล้วไหมนะครับผม ขออนุญาตตั้งกล้องก่อนนะครับ ตั้งกล้องให้ชัดเจนนะครับผม <coughs> ปู่เยี่ยมจะเขียนให้ดูนะครับ เขียนหัวไว้ก่อน เดี๋ยวจะได้จำได้นะครับผม เลขเสี่ยปรีดา2แล้วครับ ชุดที่ 2 นะ เสี่ยปรีดานี่ก็นับเป็นคนที่เยี่ยมยอดในการสร้างสูตรนะครับ 16 มีค 65 เลขงวดวันที่ 1 มีนา 2565 ออกไปแล้วนะครับผมที่ 061 905 และก็เลขล่างที่ 07 นะ เลข 5 เรานำมาคิดตัววิ่งนะครับผม วิ่งที่ตัวไหนงวดนี้ วิ่งได้ที่ 8 แล้วครับผม 58 นะครับผม เอาเขียนตัวเลขลงไป ใช้ตัววิ่งนี่แหละมาเขียนตัวเลขนะครับผม 8 9 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 นะครับผม เราก็จะได้ตัวเลขออกมานะครับ เป็น 2 ห้องนะครับผม เดี๋ยวแบ่งห้องให้ แบ่งห้องให้ชัดเจนนะครับผม เป็นห้องซ้ายกับห้องขวานะครับ หรือว่าจะเรียกว่าห้องที่หนึ่งที่สองก็ได้นะครับผม ประมาณนี้ประมาณนี้ เมื่อได้ห้องมาแล้วก็ประกบกันไปเลยนะครับผม ประกบก็ใช้หลักเดิมนี่แหละคือใช้หลัก8นี่แหละครับผม วิ่ง8ก็ต้องเอา8นะครับผม8ตรงนี้นะ มาประกบกับฝั่งนี้นะครับ8ตรงตรง8ไม่ตรงนะฮะก็ลงมาตรงนี้ ได้ที่83แล้วครับตรงตรง82 81ฝั่งนี้ก็8เอาตรงนี้แหละครับ8ตรงๆก็ได้ที่85 84 86นะครับผม กลับกันได้นะครับ83ก็ กลับที่38 82ก็28 81ก็18ฝ่าย85ก็58แล้วครับผม84ก็48 86ก็68ก็จะได้เลขออกมาประมาณนี้นะครับผม <coughs> 6 2 12เอาวงกลมให้หน่อย58 14 70 36จะไปที่ตัวไหนนะครับผม ปู่เยี่ยมจะวงกลมให้นะให้ระวังตัวนี้นะครับผม38 83 85 58แล้วก็8118นะครับผม ประมาณนี้นะฮะ นำตัวเลขไปจับลอตเตอรี่กันได้นะครับผม เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว เราลองมาเขียนงวดอื่นๆลองดูนะครับผม ว่าจะปังไหมสำหรับงวดอื่นๆเหมือนกันไหมนะครับผม ตามมาชมปู่เยี่ยมจะเขียนให้ดูนะครับ ให้เรียบร้อยก่อนนะครับขีด ช่องวิ่งนะนี่นะ ช่องไม่วิ่งช่องไม่วิ่ง เขียนเหมือนเดิมแล้วครับ เอางวดวันที่1มีนานะผ่านมา1มีค65นะฮะเลขที่ออก ที่จะมาคำนวณออก05ก็คือ97นะครับผม เลขออกที่597ใช่ไหม597กับ57นะครับผม เขียนหัวให้หน่อย เลขเสี่ยปรีดา2นะครับผม มาหาเลขวิ่งกันก่อนนะครับ7วิ่งที่ตัวไหนครับ เขียนเลขวิ่งไว้ก่อน7วิ่งที่0แล้วครับผม7วิ่งที่0ก็เอา0นี่แหละไปตั้งนะครับผม0ตัววิ่งนี่กลับไปตั้ง เป็นอะไรครับผม เดี๋ยวตัวตั้งเขียนสีดำนะฮะ จะได้ตัดกันหน่อย0 1 2 3 4 5เขียนย้อนขึ้นนะครับผมเอาเขียนย้อนลง6 7 8 9 0 1นะครับผม หลังจากเขียนเสร็จแล้วก็ แบ่งห้องตรงนี้นะครับผม เลขมันจะเข้ากลุ่มกันนะฮะ05กลุ่มหนึ่งมันอยู่ด้วยกันนะครับ14อยู่ด้วยกัน23อยู่ด้วยกัน61อยู่ด้วยกัน70อยู่ด้วยกัน89อยู่ด้วยกันนะ วิ่งที่0แล้วก็ต้องจับที่0ตัวเดียวแหละครับ0ฝั่งซ้าย0ฝั่งขวา จับตรงๆนะครับผมจับคู่ตรงๆ0นะครับผมจับคู่ที่0ก็ได้ที่05ตรงๆแล้วครับ05จับลงมานี่ก็ได้04จับลงมานี่ก็ได้03 0ฝั่งนี้จับตรงๆก็ได้07นะครับผม จับเฉียงๆได้06จับลงมาฝั่งนี้ได้08ได้เลข6ตัวแล้วครับผม กลับได้ไหมได้ครับกลับทุกตัวได้ นะฮะ ไม่กลับก็แล้วกันเพราะเลขมันออกแล้ว ผลปรากฏว่าผลลัพธ์นะครับผม ปรากฏว่าเลขออกที่05 905กับ07 นะครับผมเข้าตรงนี้นะวงกลมให้ดูหน่อย วงกลมให้ดู05เข้าปังปัง07พ่วงล่างมาด้วยนะครับผม ทำไมเลขวิ่งจึงมาศูนย์บนศูนย์ล่างนะครับผม วิ่งที่ศูนย์นะครับผม วิ่งที่ศูนย์บนแล้วก็ศูนย์ล่าง นะ จับก็ได้ประมาณนี้นะครับผม งวดนี้ เลขมาที่8แล้วครับหลัก8ซ้ายขวาวิ่งที่8หมดนะครับผม ถ้าสมมติว่า8มาบนมาล่างอาจจะปังไหมนะครับผม81นะครับผม18 83 38 85 81ก็18 83ก็38 85ก็58กลับเองนะครับ6ชุดนี้จะเป็นเลขที่ชอบนะฮะ ออกมาได้นะครับผม ตัวที่ไม่วงกลมก็82 84 28 48 68 86นะครับ พวกนี้ก็จะกลายเป็นตัวรองป้ายนะครับผม นำตัวเลขที่ได้นะครับผม ไปหยิบลอตเตอรี่ออกจากแผงกันแล้วกันนะครับผม จะปังไหมจะปังไหมในงวดนี้นะครับผม ในเลขชุดที่มีชื่อว่า เลขของเสี่ยปรีดา2นะครับผม โชว์ให้ดูนะครับ เจอ81ก็เอา81แล้วครับเจอ82ก็82เจอ83ก็83เจอ85ก็หยิบ85แล้วครับ เก็บให้ทุกแผงนะครับในเลขชุดนี้ อาจจะปังมันงวดที่แล้วไหม นะครับผม ถ้า8มาก็มีประมาณเท่านี้นะครับผม ถ้าเลขเป็นตัวคู่ก็มาที่38 18 58 68 48ทำนองนั้นแหละครับ ที่ไม่วงก็อย่าประมาท อำลาพาจากกันเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับผม เก็บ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  เก็บเก็บเก็บกันเลยนะครับผม ฝาคึมคึมฝาคึมคึม